สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ลุงก็จะมาคุยเรื่อง MOSFET นะครับคุณสมบัติของ MOSFET แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับนะแต่ก็ใช้แทนกันได้ นะครับคุณสมบัติที่ด้อยค่าลงมามันก็ราคามันก็จะถูกลง นะครับ คุณสมบัติ ที่มันสูงขึ้นไปนะครับนะ ราคามันก็จะแพง นะ แต่มันก็แพงกว่ากันไม่มากหรอกนะครับ แต่ถ้ารวมกันหลายหลายล้านตัวแล้วมันก็หลายร้อยล้านบาท นะครับอาจจะเป็นพันล้านบาทนะครับนะอย่างวงจรอะไรพวกนี้นะครับวงจรนะครับวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างนะครับวงจรนะครับนะอินเวอร์เตอร์นะครับนะในอนาคตโลกข้างหน้านะครับนะ ในอนาคตโลกข้างหน้านะครับคนทั้งโลกนะครับมนุษย์โลกนะครับชาวโลก จะต้องหันมาใช้นะครับ นะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟจาก DC นะครับขึ้นมาเป็น AC นะครับในอนาคตโลกข้างหน้านะครับนะเพราะว่านะครับ ค่าไฟนะครับในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับมันต้องแพงอย่างมหาศาลแน่ นะครับนะอีกเดี๋ยวนี้มันก็แพงอยู่แล้ว นะครับมันต้องช่วยเอา ธรรมชาตินะครับนะครับที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยมาผลิตกระแสแล้วก็ใช้เอง นะครับนะช่วยตัวเองบ้างนะครับนะเงินทองที่ได้มาเราก็ต้องจุนเจือเอามาสร้างแหล่งผลิตไฟฟ้าขึ้นภายในบ้านเราเอง นะครับนะอย่างวันนี้นะครับลุงจะได้ยกตัวอย่างนะครับนะอย่างเครื่องนะครับอันนี้เป็นของ CJ นะครับ CJ นะครับนะครับเครื่อง CJ นี่นะครับอันนี้นะครับซื้อมาใหม่นะครับเนี่ยสองตัวนี้ซื้อมาใหม่นี่ของเดิมเขานะครับเขา400กว่าอันนี้นี่นะแล้วทีนี้ก็เราก็จะมาพูดถึงนะครับMOSFET นะครับ MOSFET นะครับในสังคมนะครับในสังคมโลกอิเล็กทรอนิกส์สมัยนี้นะครับนะในสังคมโลกอิเล็กทรอนิกส์สมัยนี้นะครับนะ เขาเรียกว่านะครับ เป็นตัวที่นะครับเป็นตัวที่นะครับ นิยมนะครับนิยมนะครับ นะครับพวกนี้ นะครับที่เขานะครับส่งยานอวกาศนะครับจากโลกนะครับไปนอกโลกได้ก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ นะครับตัว MOSFET พวกนี้แหละ นะครับตัว MOSFET พวกนี้นะมันทำงานได้ดีนะครับนะแต่เราต้องเข้าใจว่านะครับแต่ละตัวคุณสมบัติมันแตกต่างกัน นะครับเราจะเอาตัว MOSFET นะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับไปใช้นะครับในวงจรอะไรนะครับนะ อย่างวันนี้นะครับ ลุงมงคลจะได้มายกตัวอย่างว่านะครับ อย่างเครื่องตัวนี้นะครับนะ อย่างเครื่องตัวนี้นะ CJ นะครับนะ เครื่องยี่ห้อ CJ หรือว่า DA นะครับ เขาจะใช้นะครับวงจรนะครับ วงจรตัวเดียวกันนะครับนะ นี่นะ เขาก็ CJ กับ DA นี่เขาจะใช้วงจรตัวเดียวกันนะครับนะ ไอตัวนะครับภาคขับนะครับ ตัวนี้นะครับนะ ขับกระแสนะครับนะ ตัวนี้นะครับ ขับกระแสนะครับ เขาเรียกว่า switching จาก 12 โวลต์นะครับ ขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่า boost นะครับ เขาเรียกว่า boost นะครับ boost converter นะครับ boost ไฟจาก 12 โวลต์นะครับนะ boost ไฟนะครับจาก 12 โวลต์นะครับ boost ไฟจาก 12 โวลต์เส้นแดงๆนี่นะครับ ผ่านนะครับ ผ่าน MOSFET นะครับ ตัวนี้นะครับนะ ผ่าน MOSFET ตัวนี้แล้วก็นะครับ ผ่านหม้อแปลง switching นะครับนะ ขนาด 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ขนาด 10 แอมป์หรือถึง 15 แอมป์นะครับนะ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงระหว่าง 10 เต็มที่นะครับ เต็มที่ 12 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ แต่ละตัวนี้นะ เต็มที่เลยนะครับ เต็มที่ 12 แอมป์นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ เต็มที่นะครับ ที่นะครับ มันจะให้กระแสผ่านได้มากที่สุดนะครับ 12 แอมป์นะครับ แต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวนะครับ แต่ละชุดมันมี 3 ชุดนะครับ นะครับ MOSFET นะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์นะครับ นี่นะครับ KEP นะครับ KEP 2นะครับ 50N06 นะครับ ตัวนี้นะครับนะ มันจ่ายมันรับแรงดันโวลต์นะครับ รับแรงดันโวลต์ได้ที่นะครับ 60 โวลต์นะครับนะ แล้วก็นะครับกระแสนะครับ 50 แอมป์นะครับนะ มันสามารถรองรับกระแสได้ 50 แอมป์นะครับนะ รองรับกระแสได้นะครับ รองรับกระแสได้ 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์นี่ก็ถือว่านะครับมากนะครับนะ 50 แอมป์ตัวนี้มันจะขนานกันนะครับนะ มันจะขนานกันนะครับ ตัวนี้มันจะขนานกันนะครับ ทั้งหมดนี่มีนะครับ 12 ตัวนะครับ 3 4 12 นะครับ 12 ตัวนะครับนะ นี่ 4 ตัวนะครับ คอนเดนเซอร์ 3 ตัวนะครับ ต่อ MOSFET 4 ตัว คอนเดนเซอร์ 3 ตัวต่อ MOSFET 4 ตัวนะครับ ต่อหม้อแปลงนะครับ มันมีอยู่ 3 ชุดนะครับมีอยู่ 3 ชุด ผลิตไฟนะครับ กระแสออกมา 3 ชุดนะครับ เอามารวมกันเป็น 1นะครับ ที่คอนเดนเซอร์นะครับนะเอามารวมกันเป็น 1 ที่คอนเดนเซอร์นะครับ ชุดนี้นะเป็นไฟ 300 โวลต์นะครับนะ ครับ และทีนี้นะครับมันนะครับคุณสมบัติของตัวนี้นะครับนะ นะครับ 250 N60 นี่นะมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับนะมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับไอตัวนี้นะครับนะมันตัวของมันจริงๆนะครับนะมันไม่เหมาะนะครับที่จะมาใช้กับนะครับ กับไอเครื่องรุ่นนี้นะครับไม่เหมาะนะครับเพราะมันถูก drop กระแสลงมานะครับตัวนี้ถูก drop กระแสลงมานะครับเนี่ยนะเพราะมันมีความต้านทานนะครับมีตัวต้านทานนะครับ RDS R ก็คือ resistor เนี่ยนะ R คือความต้านทานนะครับความต้านทานในตัวของมันขณะที่วงจรเปิดนะครับนะมีตัวต้านทานนะครับมีตัวต้านทานให้กับ ต้านทานกระแสนะครับต้านทานกระแสถึง17เมกะโอห์ม นะครับถึง17เมกะโอห์มเพราะฉะนั้นนะครับกระแสจะเข้ามาขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับนะมันจะถูกลดทอนลงนะครับจะถูกลดทอนลงด้วย R นะครับที่อยู่ภายในตัวของนะครับ MOSFET ตัวนี้นะครับนะถูก MOSFET ตัวนี้นะครับมันก็จะถูกลดทอนลงเพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เขาบอกว่านะครับ 5,000 วัตต์นะครับ 4,000 5,000 วัตต์นะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับนะมันไปไม่ถึงหรอกนะครับเพราะมันมาถูกลดทอนด้วยตัวนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้อยู่นะครับมันก็จะส่งออกมาประมาณนะครับ 2,000 วัตต์นะครับมาประมาณ 2,000 เต็มที่ 2,000 วัตต์นะครับนะครับเต็มที่ 2,000 วัตต์นะเพราะว่ามันมี3ชุด นะครับนะ3ชุดนะครับส่งนะครับลงมานะครับมาให้นะครับคอนเดนเซอร์นะครับ ชุดกำลังไฟสูงเนี่ยนะครับมันผลิตออกมา3ชุดเอามารวมกันนะครับก็คือเอามาขนานกันนั่นแหละนะครับเอามารวมกันนะครับ3ชุดแหล่งจ่ายไฟ3ชุดนะครับเอามารวมกันเป็น1นะครับนะ10 แอมป์10 แอมป์10 แอมป์นะครับนะ10 แอมป์10 แอมป์10 แอมป์ลงมานี่เป็น30 แอมป์นะครับนะ นี่แหละเพราะฉะนั้นนะครับ MOSFET นะครับตัวนี้มันก็จ่ายได้นะครับแต่มัน ไม่จ่ายตัวหนึ่งมันไม่ถึง10 แอมป์ไง นะครับนะตัวหนึ่งมันไม่สามารถจะให้กระแสผ่านชุดของมันได้แต่ละชุดเนี่ยไม่ถึง10 แอมป์ นะครับเนาะเพราะมันถูก drop ลงมานี่ไงนะครับ17 เมกะโอห์ม นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่เขาทำมาขายนะครับมันก็ 2,000 กว่าบาท นะครับชุดนี้นะเครื่องนี้นะครับ 2,000 กว่าบาทถามว่าคุ้มไหมคุ้ม นะครับคุ้มสุดคุ้มนะครับชุดนี้นะครับมันเป็น direct injection นะครับนะซ่อมง่าย นะครับเสียยากซ่อมง่ายเสียยากนะครับนะครับถ้านะครับ ที่ทำไมเขาถึงเขียนว่า 5,000 วัตต์ล่ะนะครับนั่นแหละนะครับเราต้องนะครับเอามาดัดแปลงเองไง นะครับ 5,000 วัตต์ต้องเอามาดัดแปลงเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นลุงมงคลจึงใช้นะครับตัวนี้นะครับ IR นะครับ IRF นะครับ IRF P406 นะครับคุณสมบัติของมัน นะครับนะโวลต์นะครับ55โวลต์นะครับนะอันนี้มันแค่12โวลต์นะครับ12โวลต์ผ่านตัวนี้นะครับสบายนะครับนะอันนี้มัน60โวลต์นะครับนะ12โวลต์ผ่านสบายได้นะครับผ่านชุดนี้เลยนะสบายเลยนะครับนะตัวนี้นะ นี่ลุงมงคลใส่ไปแล้วนะครับแล้วนะครับกระแสผ่านนะครับมัน กระแสสามารถผ่านตัวมันได้นะครับที่มันจะต้านทานได้110แอมป์นะครับมันมากกว่านะครับตัวนี้50แอมป์ นะครับแต่ราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ RDF นะครับเนี่ยมันเปิดให้กระแสผ่านนะครับเต็มรูปแบบนะครับนะครับเต็มรูปแบบนะครับนั่นก็คือความต้านทานของมันนะครับ แทบจะไม่มีเลยอ่ะนะครับมันไม่มีตัวต้านทานกระแสแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเห็นไหม 0.008 โอห์ม นะครับความต้านทานกระแสแทบจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นกระแสก้อนมหาศาลนะครับนะที่ผ่าน3ตัวนะครับ3ชุดนี้นะครับนะครับส่งมานะครับเป็นภาคนะครับเป็นภาค3 ถึง 400 โวลต์เนี่ยนะครับพร้อมที่จะส่ง นะครับนะพร้อมที่จะส่งเข้านะครับ พร้อมที่จะส่งเข้าชุด นะครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดนะครับIGBT อ่ะนะครับนะพร้อมที่จะส่งเข้าชุด IGBT นะครับถ้านะครับกระแสมาเต็มที่ IGBT ก็จ่ายเต็มที่ นะครับนะแล้ว IGBT นี่จ่ายเต็มที่ได้กี่แอมป์ล่ะ นี่แหละครับเห็นไหมในตัวนี้นะครับ IGBT นะครับเนี่ย ลุงมงคลซื้อมาแล้วนะครับลุงมงคลก็จะเอามาขนานตัวนี้ นะครับชุดนี้นะครับจะเอามาขนานตัวนี้ นะครับนะจะเอามาขนานตัวนี้นะครับนะ4ตัวนี้นะเพิ่มเข้าไปอีก4ตัว นะครับเพิ่มเข้าไปอีก4ตัวนะครับ เท่ากับเพิ่มกำลังให้มันนะครับเพิ่มกำลังให้มันรองรับกระแสนะครับจากไฟบ้าน นะครับนะจากนะครับแอร์นะครับ air condition หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ย ให้สูงขึ้นนะครับให้กระแสนะครับ นะครับปัจจุบันนะครับนะมันยังนะครับที่เราซื้อมานะครับนะกระแสผ่านตรงนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวเสียเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวเสียนะเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนะทำไมมันเสียล่ะนะครับเอาไปใช้ นะครับนะก็เพราะกระแสมันถูกลดทอนถึงมันจะ60แอมป์ก็จริงนะครับแต่มันนะครับ อนุกรมกันอยู่นะครับ 60 แอมป์อนุกรมกันอยู่นะครับ มันจึงลดทอนลงมาแต่ละคู่เนี่ย นะครับมันก็เหลือประมาณ 10 กว่าแอมป์ นะครับนะในเมื่อมันเหลือ 10 กว่าแอมป์แล้วมันจะทนได้เหรอไม่ทนไม่ได้มัน 60 ก็จริงนะครับ แต่เอาเข้าเอามาอนุกรมกัน นะครับนะเอาเข้ามาอนุกรมทำไมต้องอนุกรม เพราะมันต้องแปลงสัญญาณความถี่นะครับนะ มันต้องแปลงสัญญาณนะครับความถี่จาก ไฟนะครับจากความถี่ เขาเรียกว่าสัญญาณพันนะเอามาแปลงสัญญาณพัน นะครับนะเอาสัญญาณพันเป็นกระแสไฟบ้านให้มันได้ 50 เฮิรตซ์นะครับเขาเรียกว่าตัวผสมสัญญาณนะครับนะตัวผสมสัญญาณนะครับตัวผสมสัญญาณหรือผสมนะครับนิวตรอนอิเล็กตรอน นะครับผสมอิเล็กตรอนนะครับมันก็จะเหลือน้อยลง นะครับนะมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับมันผสม สัญญาณนะครับอันนี้ นะครับมาจากนะครับความถี่ต่ำนะครับ40 กว่าเฮิรตซ์นะครับมาผสมกับนะครับ 20,000 กว่าเฮิรตซ์นะครับ นะครับ22 กิโลเฮิรตซ์นะครับ จาก40 กว่าเฮิรตซ์มาผสมกัน นะครับอันนี้40 กว่าเฮิรตซ์มาผสมกันนะครับผสมกันได้แล้วนะครับเห็นไหม มันก็จะได้นะครับ นะครับ มันก็จะลดทอนบวกลบคูณหารนะครับภายในบอร์ดตัวนี้นะครับนะ ครับมันบวกลบคูณหารนะครับภายในบอร์ดตัวนี้นะครับนะ นี่แหละนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับเนี่ยนะบอร์ดนะครับ ผสมบวกลบคูณหารแล้วภายในบอร์ดตัวนี้นะครับนะให้เหลือ50 เฮิรตซ์นั่นก็คือนะครับไฟบ้านเรา200 กว่าโวลต์นะครับนะมันจะถูกตัวนี้บวกลบคูณหารกันแล้ว นะครับนะมันก็จะเหลือประมาณ50 เฮิรตซ์ส่ง50 เฮิรตซ์ออกไปใช้ภายในบ้าน นะครับนะเราต้องนะครับขนานมันขึ้นไป นะครับมันก็ลุงมงคลก็บอกว่ามันเปรียบเสมือนตรงนี้นะครับนะตำแหน่งตรงนี้นะครับมันไม่แตกต่างอะไรจากหม้อแปลงนะครับนะมันไม่แตกต่างอะไรจากหม้อแปลงเพราะตัวนี้เป็นนะครับ ส่งกระแสนะครับ boost กระแสขึ้นมานะครับ boost กระแสนะครับ boost กระแสขึ้นมาตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ boost นะครับนะ boost เป็นตัว boost กระแสขึ้นมานะครับ3ชุดนะครับส่งมาให้กระแสผ่าน3ชุด นะครับนะให้ตัวนี้นะครับมาแปลงเป็นสัญญาณ นะครับไฟฟ้าออกไปใช้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับนะ มันเหมาะกับหน้าที่ที่จะสร้างกระแสเพราะนะครับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าภายในบ้านเราสิ่งอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรามันต้องการกระแส นะครับวัดว่ากันทีหลังนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างแอร์เนี่ยนะครับมันกินกระแสเท่าไหร่มันต้องใช้กระแสเท่าไหร่มันผลิตกระแสออกมาเท่าไหร่อย่างแอร์บ้านเราเนี่ยไม่ต้องอินเวอร์เตอร์ นะครับเป็นแอร์ทั่วไปนี่แหละนะครับแอร์ทั่วไปปัจจุบันนี่แค่ขึ้นเบอร์5นะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าอินเวอร์เตอร์มันก็ใกล้เคียงกับอินเวอร์เตอร์นั่นแหละ นะครับมันก็ใกล้เคียงกับอินเวอร์เตอร์นั่นแหละนะครับนะครับมันแทบจะเป็นตัวเดียวกับอินเวอร์เตอร์เลยนะครับเห็นไหมอย่างแอร์ทั่วไปเนี่ยมันกินประมาณนะครับ12,000นะครับ 12,000 BTU เนี่ยมันก็กิน มันก็ดึงกระแสแค่ไม่ถึง5แอมป์ นะครับ4แอมป์กว่าๆนะครับนะ4แอมป์กว่าๆตัวมันจริงๆนะแอร์กินจริงๆ4แอมป์กว่าๆนะครับมัน1,000 วัตต์ นะครับแอร์แล้วเครื่องตัวนี้มันจะขับไม่ได้นะครับขับได้ นะต่อให้เป็น12โวลต์ก็ขับได้ นะครับมัน1,000 กว่าวัตต์นะครับแล้วนะครับ นะครับอย่างเราไปใช้นะครับไดร์เป่าผมเนี่ยนะครับไดร์เป่าผมบางเครื่องนี่นะนะครับ1,000 กว่าวัตต์ 2,000 กว่าวัตต์นะครับเครื่องตัวนี้นะครับมันยังทำได้เลย นะครับนะครับ1,000 กว่าวัตต์ 2,000 กว่าวัตต์มันหนักยิ่งกว่าแอร์อีก นะครับนะครับเราอย่านะครับไปเชื่อคำว่านะครับใช้แอร์บ้านนะครับอันนั้นมันแอร์โบราณนะครับนะแอร์โบราณสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะเมื่อ30ปีเมื่อ20ปีที่แล้วมันยังมีแอร์โบราณใช้อยู่ นะครับนะคำว่าแอร์โบราณนั่นก็คือนะครับแอร์ที่ไม่มีนะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะใช้นะครับ R กับ C นะครับ RC เท่านั้นนะครับตัวนั้นอ่ะมันกระชากอย่างรุนแรง นะครับแต่แอร์ปัจจุบันเนี่ยนะครับลองไปเปิดดูที่แอร์เบอร์5เนี่ยนะครับไปเปิดที่คอยเย็นนะในห้องเราเนี่ยนะครับมันจะมีเครื่องนะครับแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เต็มไปหมด นะครับมาแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อันนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ นะครับพอมารุ่นใหม่อีกหน่อยนึงนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์แม่งแค่นะครับ5ตัว6ตัวนะครับมันก็พิมพ์คำว่าอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟไงคำว่าอินเวอร์เตอร์นี่ประหยัดไฟ นะครับนะครับประหยัดไฟนะครับคำอินเวอร์เตอร์นี่นะเนี่ยก็คือประหยัดไฟฟ้าไงนะครับจากนะครับกินไฟน้อยนะครับ boost ไฟน้อยไปจ่ายไฟมาก นะครับ แอร์ที่ไม่พิมพ์คำว่าอินเวอร์เตอร์ขอให้มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันนะครับเอาพูดง่ายๆมันก็เป็นนะครับอินเวอร์เตอร์นั่นแหละอินเวอร์เตอร์ไกลๆนั่นแหละ นะเพียงแต่ว่านะครับมันนะครับ นะครับมันเขาเรียกว่ามันอะไรอ่ะนะครับมันจะกินไฟกว่าอินเวอร์เตอร์นิดนึงอ่ะ นะครับนิดเดียวนะครับมันไม่เยอะหรอก นะครับนะแต่ว่ามันกินกระแสน้อยกว่าแอร์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปใช้แอร์นะครับเห็นไหมเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในชุดนี้ นะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กระแสมันเดินสะดวก นะครับนะถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วเราสามารถใช้ได้นะครับทั้งปีเลย นะครับไม่ต้องไปปิดมันก็ได้นะครับหนึ่งนะครับนะเห็นไหมนะครับคุณต้องระบายความร้อนมันให้ดีนะครับหาพัดลมนะครับอะไรมาเป่ามันเต็มที่นะครับตัวนี้ก็จ่ายกระแสได้เต็มที่อยู่แล้วเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อนะครับว่านะครับไปใช้กับแอร์กันกระชากบางทีบางคนไปใส่นะ นะครับเอาอุปกรณ์ไปเพิ่มนะครับ soft start ไม่ต้อง นะครับในตัวแอร์หรือเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกวันเนี่ยมันมี soft start ของมันในตัวอยู่แล้ว นะครับมันไม่ดึงไฟกระชากนะครับนะมันไม่เหมือนมอเตอร์ปั๊มน้ำขนาดใหญ่ นะครับนะมันจะดึงกระชากอย่างแอร์ทุกวันเนี่ยมันไม่ดึงกระชากแล้วนะครับมันจะต้องได้รับคำสั่งนะครับมันแอร์เนี่ยนะครับอย่าง คอยล์ร้อนข้างนอกเนี่ยนะครับชุดคอยล์ร้อนมันจะต้องได้รับคำสั่งจากชุดคอยล์เย็นข้างในบ้านก่อน นะครับว่ามันเย็นเต็มที่แล้วตอนนี้ นะครับเย็นเต็มที่แล้วนะครับเห็นไหมนะครับมันเย็นเต็มที่แล้วนะครับมันตัดพอไฟตรงนี้จุดหนึ่งตัดปุ๊บมันก็จะไปต่อนะครับข้างนอกมันก็ร้อนนะนี่มันจะส่งสัมพันธ์ถึงกันนะครับมันกินไม่เยอะหรอก นะครับนะถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ให้กระแสวิ่งสะดวกนะครับเอาตัวนี้มันไม่ได้เสีย นะครับนะแต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม นะครับมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ขับกระแสนะครับมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งให้กระแสผ่านได้โดยง่ายนะครับนะในเมื่อกระแสผ่านยากนะครับนะในเมื่อกระแสผ่านยากนะครับนะ17 เมกะโอห์มเนี่ยกระแสผ่านไปน้อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็ทำงานหนักขึ้นนะครับส่วนมากเสียนะครับนะครับมันส่งกระแสไปน้อยตัวนี้พยายามดึงกระแสนะครับเห็นไหมดึงกระแสข้างนอกดึงกระแสตัวนี้ก็ดึงกระแสนะครับข้างนอกดึงกระแสตัวนี้ก็ทำงานหนักขึ้นพยายามดึงกระแสนะครับจาก3ชุดเนี่ย นะครับนะจาก3ชุดนี้พยายามดึงกระแสจาก3ชุดนี้นะครับนะในเมื่อนะครับตัวนี้นะครับมันจ่ายกระแสนะครับ คงที่นะครับมันถูก drop ไว้ นะครับนะ มันถูก drop ไว้นะครับ17 เมกะโอห์มก็คือนะครับ 17,000 โอห์มอ่ะกระแสมันถูก drop ไว้ตรงนี้นะครับไม่ใช่แรงดันนะแรงดันมันไม่ถูก drop หรอกนะครับมันถูกกระแสมันถูก drop ไว้ตรงนี้นะครับถูก drop กระแสด้วย R เนี่ยนะครับ RDS on เนี่ยเวลามันเปิดแล้วในเวลาสวิตช์เปิดนะครับตัวนี้ถูก drop กระแสไว้นะครับนะมันจ่ายกระแสได้แค่นี้นะครับ4ตัวนี้ร้อนนะครับนะครับ4ตัวนี้ร้อนนะครับร้อนแล้วก็พังนะครับนะครับร้อนแล้วก็ถ้ามันละลายนะครับนะถ้ามันละลายมันก็จะร้อนตัวนี้เสียเลยนะถ้าตัวนี้มันละลายละลายก็คือ3ขามาช็อตกัน3ขาละลายเป็นตัวเดียวกันมันก็ช็อตนะครับเห็นไหมแล้วกระแส300 โวลต์มันก็ต้องเข้ามาหาตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็เสียไงแผงตั้งเนี่ย นะครับนะครับแผงตั้งนี่ก็เสียทันทีเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะเราต้องนะครับถ้าเราซื้อมาเราไม่ต้องไปดัดแปลงใดๆก็ต้องใช้ไฟนะครับให้เหมาะสมแค่นั้นนะครับมันก็จะอายุยืน นะครับนะถ้าคุณไม่ดัดแปลงใดๆนะไม่ต่อเติมเสริมใดๆนะครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะ ยกมาใกล้ๆหน่อยนะครับนะเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น นะครับนะคุณก็จะใส่นะครับ MOSFET ตัวเล็กๆนี้ลงไปนะครับนะลงไปในจุดเดิมนะอันนี้ลุงเปลี่ยนแล้วนะอันนี้ลุงเปลี่ยนแล้วนะครับ นะครับลุงเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่นะเปลี่ยนจะให้มันใหญ่ขึ้นนะครับอีกข้างนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับนะรออะไร นะครับนะเปลี่ยนแล้วนะครับอันนี้ IGBT นะครับนะเนี่ยเวลานะคุณไม่เปลี่ยนนะหนึ่งคุณต้องกลับพัดลม นะครับพัดลมตัวนี้นะครับเป่าเข้านะครับคุณต้องหันพัดลมตัวนี้ดูดออก นะครับหันพัดลมตัวนี้ดูดออกนะครับให้มันดูดออกนะครับรูข้างนอกเนี่ยทำนะครับนะครับรูตรงนี้นะคุณต้องนะครับให้มันกวงโบเลยนะให้ลมออกได้สะดวก นะครับนะไอตัวเป่าเข้าเนี่ยมันต้องเป่าเข้าตัวหนึ่งเป่าดูดออกตัวหนึ่งนะครับนะให้นะครับความร้อนข้างในมันระบายได้ดี นะครับนะความร้อนข้างในมันระบายได้ดีนะครับถ้าคุณจะใช้หนักไปกว่านั้นอีกนะครับคุณจะใช้นะครับเปิดแอร์ทั้งวันนี่นะถ้านะครับชุดเดิมๆมันคุณเอาไปเปิดแอร์ได้ไหมได้นะครับนะครับคุณจะเอาไปเปิดแอร์ได้ไหมได้นะครับนะเปิดแอร์นะครับ 12,000 BTU นี่นะคุณต้องเปลี่ยนสายไฟนี่ด้วย นะครับสายไฟที่มันไปหาปลั๊กเนี่ยนะครับนะครับเปลี่ยนสายไฟที่ไปหาปลั๊กเลยนะ เนี่ยแหละนั่นมันจะได้ไม่ร้อนนะครับกระแสจะวิ่งได้เต็มที่นะครับเปลี่ยนสายไฟนี้ด้วย นะถ้าไม่เปลี่ยนก็เพิ่มสายไฟขนานกันเข้าไป นะถ้าไม่เปลี่ยนก็หาสายไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยขนานเข้าไป นะครับนะนี่นะ นี่แหละนะครับแล้วนะครับเครื่องตัวนี้มันก็จะทำงานได้สะดวกนะครับนะตัวนี้นะมันก็จะดึงกระแสนะครับนะจริงๆเครื่องเดิมมันก็นะครับลุงมงคลคิดว่านะครับมันน่าจะใช้ได้ นะครับนะ นี่